ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อม แทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชนะครับ วันนี้ก็เป็นการวางเครื่องนะครับวางเครื่องใหม่ของคูโบต้า เอสเต้ A หนึ่งห้าห้า คันนี้เครื่องหลวมมานะครับ เครื่องหลวมหลวมมากนะหลวมมาก ร้านต้อม แทรคเตอร์บ่มีเฮ็ดแหวนนะครับพี่น้อง หลวมมาเปลี่ยนเครื่องเลยนะครับหลวมเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้คือเครื่องที่เตรียมมานะครับเตรียมมา นี่ นี่นะครับ หลวมมากไอออกนะครับไอออกระบายไอออกเยอะเลยนะครับ สภาพรถยังดีอยู่นะครับสภาพรถยังดีอยู่แต่ว่าคนใส่น่าจะบ่ดูแลนะครับ รถ หกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับหกร้อยกว่าชั่วโมง อันนี้น่าจะบ่มีการดูแลเลยนะครับเลยต้องทำการวางเครื่องใหม่ เอส เต้ A หนึ่งห้าห้า รหัสเครื่องมัน ดี เก้าศูนย์ห้า คูโบต้า ดี เก้าศูนย์ห้า นะครับผม นี่นะครับสภาพเครื่องสวยๆเลยตัวนี้สวยๆเลยมีหลังคาพร้อมนะครับ นะครับนี่สร้างกำลัง จะว่างนะครับ เดี๋ยวถอดก่อนถอดเครื่องเก่าออกก่อนนะครับ วางเครื่องใหม่รถคันนี้มีโรตารี่มาพร้อมนะครับผมมีโรตารี่มาพร้อม อ่าว่างเซ็ตคอยขายกันพี่น้องอ่า นะครับ สภาพเครื่องงามๆเลยพี่น้อง คูโบต้า เอส เต้ A หนึ่งห้าห้า นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการว่างเดี๋ยวเสียมาทายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผม ผมส่วนนี้เป็นถอด ฝาครอบเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับถอดน็อตออกนะครับผมก็จะเจอตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ นี่เครื่องยนต์รหัส ดี เก้าศูนย์ห้า นะครับผม ขั้นตอนถัดมาก็คือถอดตัวพัดลมนะครับถอดโครงพัดลมออก นะครับถึงจะเห็นตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์อยู่ข้างหลังนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ครับเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนเครื่องยกเครื่องหมดเลยนะครับเปลี่ยนเครื่องใส่ใส่เครื่องใหม่ ครับ นี่สภาพเครื่องยังดีๆอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าหลวม หลวมสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทบ่ติดเลยนะครับ เช็คปั๊มก็แล้วนะครับเช็คหัวฉีดก็แล้วนะครับ ก็เลยต้องยกเครื่องใหม่ นี่นะครับขั้นตอนนะครับถอดน็อตออกก่อนนะครับถอดน็อตถอดสาย มีสายมีน็อตมีตัว ตัวไอตัวบางด้านข้างนี้นะครับ ตัวนี้ตัวดอกมดนะครับ เดี๋ยวเบิ้งเรื่อยๆพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผมถอด ตัวกรองอากาศออกแล้วนะครับ เครื่องสามสูบนะครับผมคูโบต้าสามสูบ โอเคพี่น้อง ตอนนี้เอาพัดลมออกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการถอดตัวท่อไอเสียนะครับถอดท่อไอเสียออกก่อนนะครับผมแล้วก็ เอาน้ำ น้ำหล่อเย็นออกนะครับ ถ่ายน้ำออกก่อนนะครับพี่น้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ใช้ขึ้นนะครับน้ำยังดีอยู่ นะครับ ขั้นตอนคร่าวๆนะครับผมนี่ ถ่ายวิดีโอเป็นช็อตๆให้เบิ้งพี่น้องนะครับ หากเผื่ออยากเอาไปวางเครื่อง วิธีวางเครื่องนะครับ ก็จะถอดท่อไอเสียนะครับถอดพวกท่อยางหม้อน้ำออกนะครับ กับพวกท่อไฮดรอลิกต่างๆนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ ท่อไฮดรอลิกนะครับแล้วก็พวกสายคันเร่งนะครับสายคันเร่งสายน้ำมันนะครับถอดสายทุกสายออกก่อนนะครับ จังค่อยยกเครื่องออกได้จังค่อยถอดเครื่องแยกเครื่องออกจากกันนะครับแยกเครื่องกับเกียร์ออกจากกัน นะครับผม นี่นะครับ เมื่อถอดสายถอดยางเสร็จนะครับเดี๋ยวยกหม้อน้ำออกนะครับพี่น้องถอดไดออกน้ำ ไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทออกแล้วนะครับถอดสายพวก สายหม้อน้ำออกแล้วนะครับ สายปั๊มไฮดรอลิกนะครับท่อปั๊มไฮดรอลิกนี่ถอดเรียบร้อยนะครับถอดแล้วทั้งสายเข่าและสายออก นี่สายออกมันผมหมุนออกมาแล้วนี่ คือสายออกมันนะครับเข้าออกถอดทั้งหมดแล้วนะครับผม ถอดน็อตตัวยึดโค้งของหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวยกหม้อน้ำขึ้นครับผมยกหม้อน้ำขึ้นเลยครับ นี่นะครับยกหม้อน้ำขึ้นนะพี่น้อง เบิ่งสายดีๆพี่น้องสายมันร้ายนะครับ นี่นะครับเอาน้ำออกนะครับผม ออกเรียบร้อยนะครับผมโอเค เอาหม้อน้ำออกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการถอดน็อตครับถอดน็อตยึดเครื่องกับเกียร์ครับ ถอดน็อตยึดตัวเครื่องกับชุดเกียร์ครับ กับห้องคลัตช์นะครับบอกไงห้องคลัตช์ ถ้าภาษาทางกับน็อตหัวหมูพี่น้องน็อตยึดหัวหมู นะเป็นหัวหมูนะครับถอดน็อตออก แล้วก็ก่อนจะถอดเราต้องเอ่อเฮ็ดไม้ค้ำก่อนครับดึงสำหรับดึงตัวเครื่องออกมานะครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องนะครับผม นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับ นี่นะครับ หลังจากที่ยกหม้อน้ำออกไปแล้วนะครับพี่น้อง ตัวนี้ขันน็อตตัว เครื่องครับขันน็อตหน้าแป้นหัวหมูออกหมดทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว ลูกหมากครับลูกหมากลูกหมากขั้นชักอยู่นี่ถอดทัดถอดออกแล้วถอดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้เราจะ เป็นขั้นตอนต่อไปก็คือถอดเพลาเพลาคับโฟนะครับเพลาคับโฟ นะครับ กำลังถอดพี่น้อง ถอดแล้วก็ดึงสลักออกมามันยังค่อยจะดึง แยกส่วนใดครับแยกหน้าไปหลังใดนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้น็อตถอดเรียบร้อยแล้วครับเริ่ม น็อตเริ่มตัวเครื่องกับตัว หัวหมูเริ่มเพเยอะแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะแยกออกจากกันแล้วนะครับ แล้วก็ตัว อุปกรณ์ช่วยดึงนะครับช่วยดึงเอาเอาเหล็กนะครับเอาเหล็กเอาไม้ก็ได้มาเจาะ เจาะแล้วก็ขันน็อตเข้ากับหูที่มีกับรถนะครับเอาไว้ซอยซอยแห้งซอยเบาแห้งเวลาเราดึงเครื่องออกนะครับจะได้คือเอา ออกง่ายๆเอาเขาง่ายๆนะพี่น้องถ้าว่ามีมันยากนะครับหนักเครื่องมันหนักนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นข้านงัดข้านดีดนะครับผมตัวข้านนี้ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเหล็กมาเจาะหู ครับเหล็กเจาะหูแล้วก็ หาหม่องยึดน็อตเข้าไปกับตัวโครงรถให้ได้ครับช่วงช่วงหน้าช่วงเครื่องมันนี่นะครับ นะครับ กำลังถอด เพลาหน้าอยู่ครับกำลังถอด ปอกเพลาหน้าอยู่พี่น้องนะครับ โอเคเดี๋ยวถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวแยกออกเครื่องออกจากกันเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องครับผม ขันน็อตเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็ ดึงเครื่องออกมาครับดึงเครื่องออกมาดึงเครื่องออกจากตัว ห้องคลัตช์นะครับห้องคลัตช์ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือซุ้มคลัตช์นะครับซุ้มคลัตช์หวีคลัตช์คลัตช์แผ่นคลัตช์อยู่ด้านใน อันนี้ไฟวิวไฟวิวของเครื่องครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นหน้าแป้นหัวหมูนะครับ ของหน้าแป้นฟังเครื่อง กับน็อตฟังหัวหมูนะครับที่คือกันอันนี้นี่หัวหมูนะครับหัวหมูอันนี้คือหน้าแป้นมัน ฟังเครื่องเอินหน้าแป้นฟังตัวโค้งรถฟังห้องซุ้มคลัตช์เอินตัวหัวหมูนะครับ คือเครื่องดึงออกมาเรียบร้อยนะพี่น้องขันน็อตแล้วก็ดึงออกมา ไขน็อตออกดึงตัวรถตัวเครื่องออกมานะครับออกมา ที่นี่ก็ ทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับเปลี่ยนเครื่อง <coughs> ยกเครื่องนี้ออกออกจากโค้งมันออกจากคัสซี่มันนะครับ นี่รหัสเครื่องนะครับ ดี เก้าศูนย์ห้า ครับ ดี เก้าศูนย์ห้า อ่าไปเบิ่งเครื่องตัวที่เราจะว่างกันนะครับ ตัวนี้คือเครื่องที่เราจะว่างนะครับ เบิ่งรหัสเดียวกันบ่พี่น้อง ดี เก้าศูนย์ห้า เหมือนกันนะครับเครื่องเหมือนกันเป๊ะนะครับผมแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนไฟวิวนะครับเปลี่ยนไฟวิวแล้วก็ยกชุดคลัตช์ เปลี่ยนหน้าแป้นหัวหมูนะครับ หน้าแป้นหัวหมูคือตัวนี้หน้าแป้นหัวหมูเปลี่ยนไฟวิวนะครับ เอาของเก่ามาใส่แล้วก็เอาซุ้มคลัตช์จากตัวเครื่องเดิมมาใส่แล้วก็ตัว ทองอ่างครับทองอ่างทองอ่างน้ำมันเครื่องนะครับอ่างน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำ เฮ็ดจังไดเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับผม หลังจากที่ยกเครื่องออกมาแล้วนะครับ ก็มีทำการเปลี่ยน flywheel ครับ flywheel flywheel ใช้ของเก่านะครับใช้ของที่ติดมากับรถนะครับ flywheel ซุ้มคลัตช์นะครับแล้วก็แผ่นคลัตช์หวีคลัตช์อยู่ในนี้ครับ ซุ้มคลัตช์หวีคลัตช์แล้วก็ตัวนี้ปั๊มไฮดรอลิกบ่คือกันก็ได้ย้ายจากของเก่ามาใส่ของใหม่อันนี้เครื่องใหม่นะครับเครื่องที่เอามาว่างที่ที่จะว่าง นะครับอันนี้เครื่องตัวเก่าอยู่นี่เครื่องตัวเดิมอยู่นี่นะครับเอาลงมาแล้ว ตัวนี้เครื่องที่เอาขึ้นมาเตรียมจะว่างแล้วนะครับขั้นตอนการว่างก็มี เอา flywheel มาใส่ซุ้มคลัตช์อย่างที่บอกแผ่นแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิก ตัวนี้สลับท้องอ่างนะครับผม เป็นเครื่องที่บ่ได้ว่างจากรถไถมาก่อนนะครับต้องสลับท้องอ่าง ย้ายท้องอ่างจากอันเก่ามาใส่อันใหม่จากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้บ่ทันได้ใส่พัดลมพี่น้องยังบ่ทันใส่พัดลมนะครับใส่ทีหลัง เดี๋ยวว่างตัวเครื่องลงไปก่อนนะครับวางเครื่องลงไปก่อนนะครับไดสตาร์ท ไดสตาร์ทกับบ่ทันได้ใส่นะครับผมไดสตาร์ทต้องยึดกับหัวหมู ครับต้องยึดกับหนาเป็น ตัวหัวหมูของรถนะครับมันจะมีหูน็อตอยู่นะครับตอนนี้เริ่มบ่ทันยึดนะครับยึดที่หลัง นะครับพี่น้อง พวกท้องอ่างก็มีประเก็นท่ากาวนะท่ากาวประเก็นนะครับถ้าแต่บ่มีประเก็นให้ท่ากาวครับพวกนี้นะครับ นะครับพวกหนาแป้นนะครับหนาแป้นหนาแป้นหัวหมูตัวนี้เอาจากเครื่องของรถมาใส่ตัวนี้ใส่เครื่องใหม่ก็ให้ท่าประเก็นกาวนำเพื่อน้ำมันเข้าน้ำมันซึมนะครับ ตัวนี้ท่อเขาควายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ท่อหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนใส่มาใส่เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการว่างโล่งโค้งรถนะครับว่างโล่งโค้งตัวนี้นะครับ วางใส่โค้งนี้นะครับผมวางใส่โค้งนี้ แต่ค่อยพอว่างเสร็จ แล้วก็จะเอาไปสวมกับหัวหมูนะครับผมโอเค เดี๋ยวถาเบื้องขั้นตอนต่อไปกันครับผม หลังจากที่เราประกอบ ตัว flywheel นะครับกับตัว ฟังเครื่องเรียบร้อยครับก็เลยเอามาใส่เอามายัดใส่หัวหมูนะครับ นี่นะครับ ใส่พัดลมครับใส่พัดลม ใส่ไดสตาร์ทนะครับใส่ไดสตาร์ท แล้วก็รุ่นนี้ต้องถอดหม้อน้ำออกก่อนนะครับอันนี้ใส่หม้อน้ำเรียบร้อย เหลือเดินสายไฟนะครับเหลือเดินสายไฟ ท่อน้ำมันเดินเลยนะครับ ท่อน้ำมันไฮดรอลิกขาเข้า ขออภัยขาออกครับขาออก ท่อขาเข้าครับท่อใหญ่ท่อใหญ่ที่เป็นขาเข้า ท่อใส่ที่เป็นขาออกนะครับขาออกนี่ท่อน้อยกว่ามันจะน้อยกว่า นะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จนะครับผม เอาน้ำใส่แล้วนะครับ เรือเดินสายไฟแล้วก็ตัว เพลา ครับเคลื่อนที่ล้อครับเพลาหน้า ตัวปลอกเพลาหน้าใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมประกอบเรียบร้อยขันน็อตหัวหมูเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะข้าวกับเติมน้ำแล้วก็ ทดสอบระบบเบื้องต้นก่อนที่จะประกอบบอดี้มันนะครับผม เดี๋ยวมาถ่ายเบื้องต้นต่อไปครับพี่น้อง ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต่อสายไฟเรียบร้อย สายจะเข้าไดสตาร์ทนะครับ สายเข้าไดชาร์จไดสตาร์ท สายพวกวัดความดันน้ำมันเครื่อง วัดแรงดันน้ำมันเครื่อง วัดอุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับของน้ำครับ แล้วก็ท่อไอเสียใส่แล้วครับท่อไอเสียใส่แล้ว พัดลมใส่เรียบร้อย ใส่เอาหม้อแบตมาเตรียมแล้วนะครับ ฝั่งนี้ไล่น้ำมันเรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้เราเดินแค่สายน้ำมัน แต่บ่ทันได้ไล่อากาศนะครับไล่อากาศในระบบเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่กรองอากาศครับ เติมน้ำหม้อน้ำเติมน้ำมันเครื่อง พร้อมทดสอบครับพี่น้อง พร้อมทดสอบมาเบิ่งกันครับติดบ่ติดครับพี่น้อง อ่านะครับ เดี๋ยวถ่าสร้างมาสตาร์ทนิดนึงนะครับ คูโบต้า A หนึ่งห้าห้า ครับพี่น้อง เผาหัวก่อนนะพี่น้องรุ่นนี้ เผาหัวก่อนนะครับ ไหนว่างเครื่องไหมพี่น้อง อ่าสตาร์ทเลย เรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อย เบิ้ลเครื่องหน่อยนะครับวางเครื่องไหมพี่น้องนะครับ เสียงนิ่มๆครับเสียงนิ่มๆนี่รอบเครื่องขึ้นนะครับรอบเครื่องขึ้นรอยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวประกอบกาบขางมาเซ็ตนะครับ ประกอบตัว body เซ็ตเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีนึงพี่น้อง เดี๋ยวครับไปเบิ่งครับ ประกอบเซ็ตเรียบร้อยพี่น้อง คูโบต้า เอสเต้ A หนึ่งห้าห้า คันนี้วางเครื่องใหม่นะครับ วางเครื่องยนต์ใหม่ เป็นเครื่องแบบเดิม รหัสเดิมนะครับผม นี่เครื่องเก่ามันนี่ อันนี้วางเครื่องใหม่เรียบร้อยนะครับผม ไปเบิ่งรอบคันกัน สภาพสวยครับผม ยางดีซีเซนพี่น้องคันนี้ มาพร้อมกับโรตารี่พรดิน พร้อมกับโรตารี่พรดิน คันนี้ก็หกร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงครับหกร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ มีแขนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้พร้อมกับโรตารี่พรวนดินพี่น้องบ่ทันได้ประกอบนะครับผมอ่าเดี๋ยวครับไปเบิ้งครับเดี๋ยวสร้างครับไปเบิ้งตัวนี้มีหลังคาพร้อมนะครับเครื่องใหม่นะครับพี่น้องใหม่แรงสาใจนะครับ คูโบต้า เอสเต้ A หนึ่งห้าห้า พี่น้องท่านใดสนใจครับติดต่อเขามาได้นะครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก คันนี้นะครับคันนี้พร้อมตัวโรตารี่พรวนดินราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทพอดี นะครับผม โอเคครับพี่น้องขอจบการรีวิวแค่เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ